ขั้นตอนการ Flash BIOS Mainboard ASUS SABERTOOTH Z87 ก่อนอื่นนะครับ มาถึงให้เราเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า ASUS SABERTOOTH Z87 กด Enter ครับ แล้วเข้ามาที่เว็บไซต์ของทาง ASUS โดยตรงเลยนะครับ พอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอหน้านี้ ให้เราเลือกไปที่คำว่า Driver and Tool จากนั้นไปที่คำว่า BIOS and Firmware ครับ และเลือก BIOS ที่ต้องการจะโหลดได้เลย เป็นผมก็จะเลือกตัวนี้ ตัวบนสุดเป็น BIOS 2302 นะครับ กดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะไปอยู่ข้างล่างซ้าย กดลูกศรแสดงในโฟลเดอร์ พอกดปั๊บ แสดงในโฟลเดอร์ก็จะขึ้นมาในโฟลเดอร์นี้ ให้เราคลิกขวาเลือก cut ไปใส่ในแฟลชไดรฟ์ของเรา นี่ในแฟลชไดรฟ์เราคลิกขวาเลือกวาง พอวางเสร็จแล้วต้องแตกไฟล์ด้วย คลิกขวาเลือก extract here โอเค เท่านี้ก็เป็นการเตรียมไฟล์ BIOS เสร็จสิ้นแล้วของ ASUS SABERTOOTH Z87 ครับ กด eject flash drive ออก แล้วไป Flash BIOS กันได้เลยครับ เมื่อเราได้ไฟล์ BIOS มานะครับ ให้เราเปิดเครื่อง mainboard ขึ้นมานะครับ แล้วกด delete ติดต่อกันหลาย ๆ ครั้งนะครับ จนเข้าสู่หน้า UEFI BIOS Utility Easy Mode ของเจ้า TUF SABERTOOTH Z87 นี้นะครับ มาถึงเราก็ดูก่อนเลยว่า BIOS เนี่ยเป็นเวอร์ชัน2302 อยู่แล้ว แต่เราจะต้องการอัปเดต BIOS เพื่อเป็นการ Reset BIOS มันให้กลับมาเหมือนลงใหม่อีกครั้งนะครับ ให้เราทำการกด F7 เข้า Advanced Mode ครับ จากนั้นให้เลื่อน Taskbar ด้านบน ไปคำว่า Tool หรือเครื่องมือนั่นเองนะครับ แล้วเข้าสู่ ASUS Easy Flash Tool Utility จากนั้นนะครับ ใน Flash Drive ที่เราเสียบไว้เขาก็จะขึ้นข้อมูลมาว่ามีไฟล์อะไรอยู่บ้าง ให้เราเลือกไฟล์ BIOS ที่เราต้องการจะใช้ในการอัปเดต ต้องถูกต้องหมดนะครับ ทั้งชื่อและรุ่นต้องตรงเป๊ะ ก็เป็น SABERTOOTH Z87 ASUS 2302.cap นะครับ กด Enter Do you want to read this file กด Enter Do you really want to update BIOS กด Enter อัปเดตเสร็จสิ้นแล้ว ระบบจะทำการรีเซ็ต กด Enter หลังจากที่ระบบได้อัปเดต BIOS เสร็จสิ้นนะครับ ระบบจะทำการรีบูตตัวเองนะครับ ก็ให้เรากด delete เช่นเดิมนะครับ จนเข้าหน้า UEFI BIOS Utility Easy Mode นะครับ เราก็มาเช็คดูนะครับ BIOS ก็เป็นเวอร์ชันเหมือนตอนแรกครับ แต่ถือว่าเป็นการ Reset BIOS หรืออัปเดต BIOS อีกครั้งหนึ่งครับ ได้สำเร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมมากครับ
มา แม้เวลา จะพรากเรา เพียงราตรีที่ฝันถึงวันเก่า